สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากทีม IA Gather Friends นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ชิ้นงาน ที่ทำมาจากวัสดุเหลือใช้นะครับ ซึ่งชิ้นงานที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะมีวัสดุก็คือ กะลามะพร้าวที่เราใช้เนื้อข้างในมันแล้ว แล้วก็แบบถูกทิ้งแล้วก็เก็บมา แล้วก็ มีไม้ไผ่ที่เราเก็บไม้ไผ่แห้งมานะครับ แล้วก็มีเชือกกับสายไฟก็เป็นเชือกที่เราแบบเก็บมาแล้วก็เอามาถักรวมกัน สายไฟก็จะเป็น เราก็เก็บมาจาก ที่แบบเราไม่ใช้แล้วอะครับ เพราะเราทำงานช่างไฟครับ แล้วก็มีเศษสายไฟเหลือ เราเลยเอามาทำผมจะมาอธิบายวิธีการทำโคมไฟจากกะลามะพร้าวคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเราเก็บกะลามะพร้าวที่ไม่ใช้แล้ว เอามาขัดให้เรียบ แล้วก็ ทาด้วยสี แล้วก็เราเอาไม้ไผ่เนี่ย เอามาขัดด้วยหินเจีย แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ แล้วก็ทาสีอีกรอบหนึ่ง ส่วนเชือกนี้เราก็จะเอาเศษเชือกเล็กๆ4เส้น เอามาถักรวมกันเป็นเปียให้ได้ขนาดที่ต้องการนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราเอาวัสดุที่ ขัดหรือทาสีแล้วทุกอย่างเนี่ย เราก็เอามาประกอบรวมกัน โดยที่เราผูกเชือกกับกะลามะพร้าวก่อน แล้วก็เรา เดินสายไฟหรือต่อสายไฟเข้ากับกะลามะพร้าวแต่ละอัน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดหลอดไฟในกะลามะพร้าวนะครับ ซึ่งโคมไฟจากกะลามะพร้าวนี่เราใช้ได้ง่ายมากเลยครับ คือเราสามารถเสียบปลั๊กต่อกับไฟบ้านได้เลยครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ฟังวิธีการทำคร่าวๆไปแล้ว ต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการทำแบบเต็มๆกันเลยนะครับ ไปดูกันครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่เอากะลามะพร้าวมาขัดทั้งข้างนอกและข้างใน ขัดให้มีความเรียบและสวยงามครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะนำกะลามะพร้าวที่ขัดเรียบร้อยแล้ว เอามาเจาะให้เป็นรูตรงกลาง เพื่อร้อยเชือกกับสายไฟครับ ขั้นตอนที่3ก็คือ เรานำไม้ไผ่ที่เราเก็บมา มาตัดหัวกับท้ายแล้วก็ส่วนที่ไม่สวยออกครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราจะนำไม้ไผ่ที่ตัดหัวกับท้ายออกแล้ว เอามาขัดผิวข้างนอกให้มีความเรียบและสวยงาม ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะนำกะลามะพร้าวที่ขัดแล้ว แล้วก็ไม้ไผ่ที่ขัดแล้ว เอามาทาสีให้มีความสวยงามครับ และขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือเราจะนำวัสดุที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนำมาประกอบรวมกันให้เป็นโคมไฟครับ โดยเราจะใช้กาวร้อนติดนะครับ เพื่อให้มันมีความคงทนและแน่นหนาครับ
เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อกี้เราได้ชมขั้นตอนการทำทั้งหมดแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำโคมไฟชิ้นนี้ ซึ่งผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่ออีกหลายๆคน เราอาจจะมองข้ามว่าสิ่งวัสดุเหล่านี้ไม่มีคุณค่าหรือไม่มีประโยชน์อะไร แต่ วันนี้ผมจะมาบอกว่าวัสดุที่เราใช้เหลือเราสามารถมาทำให้สวยงาม หรือ เราสามารถไปทำแล้วเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ